ถ้ามีคนสั่งให้ควักหัวใจคุณสดๆ เพื่อแลกกับความรัก คุณจะยอมตายหรือจะใช้ปัญญาเพื่อเอาชนะความตายนั้น นี่คือมหาศึกเดิมพันชีวิตของปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก วิธูรบัณฑิต ในนครนาคใต้บาดาลอันเร้นลับ พระนางวิมลา มเหสีของพญานาคราช ได้ฟังเรื่องราวความเกร่งกล้าของวิธูรบัณฑิต ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองอินทปัต จนเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะฟังธรรมจากปากของท่าน แต่ด้วยความขี้เล่นและอยากลองใจเหล่ายอดฝีมือ นางจึงประกาศแก่อีรนทตีธิดาสาวผู้มีความงามล่มเมืองว่า ลูกรัก แม่กำลังป่วยไข้ด้วยความปรารถนา สิ่งเดียวที่จะรักษาแม่ได้ คือหัวใจของวิธูรบัณฑิต หากชายใดเด็ดหัวใจนั้นมาวางบนมือแม่ได้ แม่จะยกเจ้าให้เป็นคู่ครองของชายผู้นั้น เจ้าหญิงอีรนทตีจึงไปร่ายรำและขับคล้องเพลงที่ยอดเขาดำเพื่อตามหาชายผู้กล้า จนกระทั่ง ปุณณกะยักษ์ ขุนพลผู้เกรียงไกรขี่ม้าทิพย์ผ่านมาเห็น เขาตกหลุมรักทันที และประกาศก้องว่า เพียงหัวใจมนุษย์คนเดียว ข้าจะไปเด็ดมาให้เจ้าดังเด็ดดอกหวาย